วิธีบอกรักแม่ฉบับ VEGER วิธีที่ 1 แม่หนูทำกับข้าวมาให้
ถ้าแกทำฉันสั่งดีกว่า
วิธีที่ 2 นวดให้แม่ นวดให้นะคะ
ลูกฉันนี่มันขี้เกียจจริงๆ
3 4 5ฮ่าไม่ว่าจะวิธีไหนก็ไม่ work เลย
ถ้าไม่ work ทำไมไม่ซื้อของมาบอกรักฉันล่ะ
ซื้ออะไรล่ะแม่
Power Bank รุ่นใหม่จาก VEGER
อ่าฮ่าใช่แล้วครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะก็คือ POWERBANK รุ่นใหม่ของ VEGER ที่มีลายตัวละครสุดฮิตจากดิสนีย์แล้วยกตัวละครที่ทุกคนรู้จักมาไว้ใน POWERBANK ของเราไม่ว่าจะเป็น Mickey Mouse Stitch Winnie the Pooh หรือเจ้าหน้าที่ฮอปจาก Zootopia สามารถหาซื้อได้ที่ร้านไอทีชั้นนำทั่วไป หรือทางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ได้ครับ อย่าลืมซื้อของให้แม่เป็นของขวัญในวันแม่ปีนี้นะครับ